สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะฮะผมมีภารกิจนะครับที่จะมาทำการ modify เครื่องเสียงเก่าในตำนานนะฮะตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ Sony นะครับเป็นมินิคอมโปนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องเสียงดีอีกรุ่นนะครับที่เหมาะที่จะนำมา modify ใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับแต่ว่าผมตรวจสอบลำโพงก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับผมจะนำบอร์ดรับ bluetooth นะครับเข้าไปใส่ด้านในของเครื่องนะครับแล้วก็จะต่อเข้าในจุด Audio In นะครับ ซึ่งข้างหน้าก็จะมีแจ็คอยู่นะครับแต่ว่าผมจะต่อสายนะครับเข้าในตรงที่จุด Audio In ซ้ายขวากราวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับไฟเลี้ยง bluetooth ผมจะใช้จากอะแดปเตอร์ห้าโวลต์นะครับเพราะว่าการต่อจากอะแดปเตอร์นะครับจะหมดปัญหาในเรื่องของ จี ฮัมของอ่า บอร์ดรับ bluetooth นะครับส่วนไฟเลี้ยงอะแดปเตอร์นะครับผมก็จะต่อเข้า Line แอล เอ็น นะครับเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ก่อนอื่นนะฮะผมก็จะทำการตัดสายนะครับซึ่งแจ็คนะครับจะไม่ใช้นะฮะก็จะตัดสาย เอาเฉพาะสายดำแดงนะครับไปต่อเข้ากับบอร์ด bluetooth เลยนะฮะ และก็ในส่วนของ ไฟเลี้ยงนะครับผมก็จะต่อจำนะครับเข้ากับ Line In นะครับ ก็ทำการตัดปอกสายนะครับสายด้านในก็จะมีสาย ขาวแดงนะครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับว่าไฟจากอะแดปเตอร์นะครับ จะเป็นไฟเท่าไหร่นะครับ สีแดงเป็นบวกสีขาวเป็นลบนะครับ ไฟ ห้าจุดสอง โวลต์นะครับถือว่าเป็นไฟที่เหมาะใช้งานกับบอร์ดและ bluetooth ที่ผมจะนำมาต่อนะครับ และก็ในส่วนไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ที่จะเข้าอะแดปเตอร์นะครับก็จะต่อจากจุดนี้นะครับ จุด แอล เอ็น นะครับคือไฟเลี้ยงวงจรนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ เดี๋ยวจะทำการวัดไฟให้ดูนะครับ นี่นะครับไฟในจุดนี้ก็คือไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าไฟตรงจุดนี้จะอันตรายมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปสัมผัสโดยตรงนะครับอาจจะถึงขั้นแก่ชีวิตได้นะฮะ ยังไงผมก็ต้องขอเน้นย้ำเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มีพื้นฐานนะครับก็ให้ท่านผู้ชมดูเป็นความรู้นะครับ และก็อย่าทำตามโดยเด็ดขาดนะครับถ้าไม่มีเครื่องมือหรืออุปกรณ์นะครับ นี่นะฮะผมก็จะใช้สายไฟนะครับ บัดกรีแล้วก็ต่อเข้าในจุดปลั๊กนะครับที่เป็นจุดปลั๊กเสียบของอะแดปเตอร์นะครับ จุดนี้จะต้องใช้ท่อหดนะครับหุ้มดีๆนะฮะหรือว่าใช้เทปพันสายไฟพันอีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่าจุดนี้นะครับเราจะเปลือยไม่ได้นะฮะ ในจุดนี้นะครับเราต้องหุ้มด้วยท่อหดดีๆนะครับหรือว่าจะหุ้มด้วยเทปพันสายไฟยังไงก็ได้นะครับขอให้อย่าเปลือยนะฮะถ้าเปลือยแล้วก็จะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ ครับนี่นะฮะผมก็จะหุ้มท่อหดไว้สองชั้นเลยนะครับ ป้องกันการไปแตะสัมผัสกับโครงนะฮะ แล้วก็ในจุดนี้ก็จะมีจุด เขาไว้ต่อสายไฟของบางรุ่นนะครับแต่ว่าเราก็จะต่อไฟเข้าในจุดนี้นะครับ กำลังจากที่ผมใช้หัวแรงเจาะรูแล้วนะครับผมก็จะนำสายที่เราเตรียมไว้นะครับ มาต่อเข้าในจุดสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ็น แอล ตัวนี้นะครับก็คือลายกับนิวตันนะครับนี่นะฮะ พอได้แบบนี้แล้วก็จะทำการบัดกรีนะฮะ ทำการบัดกรีให้ครบ สองเส้นนะครับ บอร์ดนี้นะครับก็คือบอร์ด bluetooth นะครับเป็นบอร์ด bluetooth diy นะฮะ ที่เราจะนำมาต่อนะฮะ บอร์ดนี้ผมเคยแนะนำการต่อสายใช้งานไว้แล้วนะครับผมก็จะขึ้นลิงก์มาให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้มาดูวิธีการต่อเข้ากับเครื่องเสียงตัวอื่นดูนะครับ สีขาวนะครับเป็นไฟลบนะครับสีแดงก็เป็นไฟบวกนะครับ พอเราใส่สายตามสีที่ถูกต้องแล้วนะครับ เราก็ทำการบัดกรีนะฮะ จุดนี้ต้องระวังให้มากนะครับเราจะต้องบัดกรีหรือว่าต่อสายให้ถูกขั้วนะครับถ้ากลับขั้วก็แน่นอนครับบอร์ด bluetooth เราไหม้แน่นอนก็จะเป็นการต่อสายสัญญาณนะครับ
ต่อไปก็ครับ
สายสัญญาณที่เตรียมไว้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันนะครับสามเส้นนะฮะ ซ้ายขวาและก็ ground นะครับ ในจุด ground ก็จะต่อเข้าในจุดที่ผมบัดกรีเติมตะกั่วตอนแรกนะครับนี่นะครับเป็นจุดไมโคร ยู เอส บี นะครับเราจะต่อเข้าที่โครงของไมโคร ยู เอส บี นะฮะ และก็จุดสัญญาณ output นะครับหรือว่าจุดที่เราจะนำสัญญาณเสียงออกไปใช้งานก็ต่อเข้าในจุด อาร์ จี แอล นะครับ สีเหลืองผมจะให้เป็นเสียงด้านซ้ายนะครับ และก็สีแดงจะเป็นเสียงด้านขวานะครับ แล้วก็ กราวของสัญญาณนะครับก็จะเข้าในจุดที่ผมเติมตะกั่วไว้แล้วนะครับคือจุดนี้นะฮะ จุดขั้วต่อไมโคร ยู เอส บี ที่จากอะแดปเตอร์นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับไฟเลี้ยงนะฮะ เสร็จแล้วสำหรับไฟเลี้ยงแล้วก็สายสัญญาณนะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับการต่อสายของบอร์ดรับ bluetooth นะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ด วี เอช เอ็ม สามหนึ่งสี่ นะฮะชื่ออุปกรณ์ bluetooth นะครับต่อตามนี้นะฮะไม่ยากนะครับ พอเราต่อสายเสร็จแล้วนะครับก็จะนำสัญญาณออกมาจากบอร์ด bluetooth มาเข้า Input ของเครื่องเสียงนะครับ ส่วนใหญ่ในบอร์ดนะครับเขาก็จะเขียนไว้อยู่แล้วนะครับว่า Audio Input L แล้วก็ Ground แล้วก็ Audio ขีด R นะฮะ เขาเขียนไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็เราก็ไล่สายมาจากแจ็คด้านหน้านะฮะแจ็ค Audio Input ด้านหน้าก็ได้นะครับ แต่สำหรับตัวนี้นะครับจะดูง่ายนะครับ เราก็นำสายสัญญาณนะครับที่เตรียมไว้แล้วสามเส้นนะครับ สายชีนจะพันกันนะครับ ต่อเข้าที่ ground ของสัญญาณนะครับ พยายามบัดกรีนะครับอย่าให้ ตะกั่วมาแตกหรือว่าช็อตกันนะครับ ก็จะทำให้เกิดปัญหานะฮะ เพราะว่าขาอุปกรณ์จะอยู่ใกล้กันมากนะครับ ก็บัดกรีให้ตรงนะครับ สำหรับสัญญาณเสียงก็จะมีอยู่แค่สามเส้นเองนะครับ ออกมาสามแล้วก็มาเข้าในบอร์ดอีกสามนะครับ L แล้วก็ G แล้วก็ R ก็คือสัญญาณเสียงด้านซ้าย สัญญาณ ground แล้วก็สัญญาณเสียงด้านขวานะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการต่อสาย นะฮะ อ่านี่ก็คือตัวบอร์ดรับบลูทูธนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปยึด แล้วก็นี่คืออะแดปเตอร์ไฟเลี้ยงนะครับ จากที่เรา ต่อสายออกมาจาก line in ของ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก่อนทำการประกอบก็มาทดสอบก่อนนะครับ ก่อนจะยึดก่อนจะประกอบนะครับ นี่นะฮะไฟเข้าแล้วนะครับ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ไฟเข้าแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็มาเก็บสายก่อนนะครับ ฝั่งนี้ จะยึดเข้ากับสายที่มีอยู่เดิมนะครับ เป็นสายสัญญาณนะครับ แล้วก็ในด้านของไฟเลี้ยงหรือว่าอะแดปเตอร์นะครับ ผมก็จะเก็บสายนะครับ ยึด ให้เรียบร้อยนะครับ ครับพอเสร็จจากการรัดสายแล้วนะครับ ในจุดของบอร์ดนะครับ ผมก็จะทำการยึดน็อตนะครับ จะมีจุด ที่ให้ยึดอยู่นะครับ เราก็หาจุดที่เหมาะๆนะครับ ผมก็ใช้ตัว ตัวล็อกบอร์ดนะครับ เป็นน็อตยึดล็อกบอร์ดมาขัน ยึดบอร์ดบลูทูธที่เราเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ แล้วก็ ขันได้เลยนะครับ เพราะว่าด้านล่างของบอร์ดก็จะไม่มีอะไรที่จะทำให้ เกิดการช็อตได้นะครับ แล้วก็ทำการยึดนะครับหลังจากนั้นก็จะทำการยึดตัวอะแดปเตอร์นะครับ ผมก็จะใช้ทั้ง cable tie แล้วก็กาวนะครับ แปะให้อยู่นะครับ ไม่ให้เคลื่อนไหวได้นะฮะ แล้วก็เก็บสายดีๆนะครับ นี่นะครับก็ทำการเก็บสายแล้วก็ยึดอะแดปเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ครับก็ถึงเวลาทดสอบการใช้งานแล้วนะครับ เสียบปลั๊ก on สวิตช์นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
ครับก็ถือว่าเป็นการแนะนำเทคนิคเพิ่มเติมนะครับในการ modify เพิ่มบอร์ดบลูทูธให้กับเครื่องเสียงเก่านะครับ ซึ่งบอร์ดนี้ผมเคยแนะนำการต่อไว้แล้วนะครับ แต่จะใช้กับ Isolate นะครับ คลิปนี้ผมใช้เป็นอะแดปเตอร์นะครับในการต่อ ซึ่งจะแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับผู้ที่กำลังศึกษาการต่อบอร์ดบลูทูธนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel jek diy ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ